นี่ครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Hunter Hammer Channel นะครับ เราก็จะไปบ้านพี่เรย์ตอนนี้นะครับ
ครับเนื้อไม่ไม่เนื้อ
เราก่อนนะครับ เราจะไปเล่นกับพี่เรย์ตอนเที่ยง นี่นะครับ เรากำลังออกเดินทางไปหาพี่
ชื่อแต่แต่ตันตัน
พี่เรย์อยู่ตรงไหน พี่เรย์จะตาย เอ้ย พี่อยู่ไหน
ต้องพูดเสียงดังๆนะมันจะได้อยู่ในคลิป
พี่เรย์อยู่ไหนครับ ไม่รู้ค่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Hunter Hammer Channel นะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมีพี่เรย์มา
แล้วตั้งโต
ไหนขอเชิญพี่เลครับนี่วันนี้ทำอะไรกันครับ
สวัสดี เล่น
เล่นอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอ่
อ่าแนะนำร้านหน่อยเราอยู่ที่ร้านอะไร
อ สโวน
Sonwon สวีนสวาน
เป็นร้านสไตล์ไหนครับ
เกาหลีค่ะ อาหารเกาหลีนะ
อาหารเกาหลีใช่ไหม
สไตล์ออกสไตล์เกาหลี
ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับแม่แม่เต็มเลย
แถมข้างก็ยังมี
ก็จะ
แม่แม่
อยู่ข้างใน
แต่มีแม่แม่เต็มเลย
โอ้โห เราไปรีวิวร้านไหม
เข้ามา
ไปไปรีวิวร้านกันไปกันเลย
ไป รีวิว อุ้ยพี่เขาเปิดไฟแล้ว นี่ค่ะเปิดไฟแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
โหแฮมเมอร์ดูอยู่ในไฟ
แค่เต็นท์แบบนี้นะคะแบบนี้ครับ มีเต็นท์ด้านนี้ด้วย เป็นเต็นท์แบบว่างๆนะคะเราก็ต้อง
นะ
ฮัน ฮันเตอร์มาเร็ว
ตอนนี้ฮันเตอร์กับพี่เลมารีวิวร้านกันนะครับวันนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันไหม
ใครมี
มีนกด้วย
ในร้านนี้มีใครเป็นยูทูบเบอร์ที่เรารู้จักบ้าง แล้วใคร
เล่นเล่น
อ๋อแม่ตา
แล้วนี่ค่ะป้ายร้านนะคะป้ายร้านอยู่ทางนี้
บรรยากาศร้านเป็นร้านสไตล์เกาหลีใช่ไหมครับไปเลยครับ
ดูบรรยากาศด้านใน ค่ะไปไปดูกันเลย
ด้านในกัน
เลย รอคุณผู้ชมก่อน แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย อันนี้เรา เข้ามาข้างในนะคะ
ไป
ไม่รู้สไตล์จีนหรือญี่ปุ่น
เกาหลี ไหนซิรีวิวซิพี่เล
มี เปียโน ก็จะเป็นเปียโนแล้วก็มีที่เล่นต่างๆนะคะ นี่ครับสวยมากตกแต่งร้านเหมือนเกาหลี แล้วก็มีมุมนี้นะคะที่ฮันเตอร์กำลังนั่ง
ดูครับมีมุมถ่ายรูปด้วย
สามารถถ่ายรูปด้วยนะคะได้หลายมุมเลย ข้างนอกเรายังรีวิวไม่หมดเลยมีอีกหลายอย่างไปดูกันเลย
ไป
มีประตูข้างเป็นต้นไม้ด้วยนะคะ
ไหนครับ
บ่อปลาด้วยนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้มีต้นไม้เหรอ ด้านนี้มีอะไรครับด้านนี้
มีบ่อปลา
มีปลาเยอะไหม
ตอนมืดๆก็จะเปิดไฟ
ตรงนู้นมีไฟเยอะเลย
เราไปดูน้ำพุกันดีกว่าค่ะ ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือน้ำพุนะคะ
ไปดูกัน
น้ำพุก็
คนนี้ตามมาแล้ว
เห็นไหม
อุ้มน้องแฮมดูน้ำพุ
น้องแฮมเบามาก
บ้านสนุกเลย
แล้วก็จะมีเต็นท์ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็กว้างเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้ดูดีจังนะ
โอ้มีซุ้มด้วย
ไปตามแฮม
น้องแฮมเรียกไปดูอะไรครับ
ไม่ใช่โตนะไม่ใช่โต
อันนี้เป็นอะไรเวทีเหรอเนี่ย
นี่ต้องเป็นตำรวจนะเป็นโจรนะครับ นี่นะคะก็จะมีหลายบรรยากาศเลยนะคะตอนเช้าก็จะ
ตรงนี้แห้งนี่นะ
สดชื่นนะคะเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก
มันเยอะอ่ะ
และห้องน้ำไปทางนี้นะคะหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าในห้องน้ำแบบว่าเป็นยังไง
ออกซิเจนก็ไม่เยอะ ที่เล่นการตำรวจมันเป็น
นี่ค่ะห้องน้ำจะอยู่ทางนี้นะคะ
มาดูทีวีก่อนครับ นี่ครับ รีวิวไม่จบเลยมีไฟดวงใหญ่ๆเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่
พี่เป็นพี่
เป็นเกาหลี
พี่หันหน้า
ดูสิ
เขาจะเป็น
ป้ายแถมมีตุ๊กแกเกาะอยู่ด้วย
ตำรวจ ตุ๊กแกอยู่ไหนอะ
ไหนตุ๊กแก ไปแล้ว
พี่คะที่นี่ดีมากเลยนะคะ
ดูดูดู
ข้างในก็แอร์เย็นข้างนอกก็บรรยากาศดี
ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับไปดู
ห้องน้ำไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะว่าจะสะอาดไหม ไปดูกันค่ะห้องกันเลย
ดีจัง
โหห้องน้ำสวยมากเลยค่ะ
คนนี้เป็นตำรวจ ทางเข้าก็มี อันนี้ไม่คนโสด
ห้องน้ำชายนะคะ ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ ห้องน้ำหญิงก็จะอยู่ด้านนี้นะคะเป็นแบบ
สวยกว่าชายอีกแต่ชายจะตอบ
พี่ครับพี่
ว้าว
พี่นี่นะคะก็จะเป็นน้ำตกนะพี่เป็นคือจะกันลื่นนะคะแล้วก็
นี่ อะไร
โซนบรรยากาศดีมาก
ดีมาก
สามารถวิ่งเล่นกันได้ด้วย
มีลำโพงตรงนี้ด้วยปล่อยเพลง
เล่นเล่นจับกัน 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 มีต้นไม้เยอะมากค่ะบรรยากาศดี
ไปดู แอร์ก็ยังเป็นสีเขียวเลย
ตรงนี้โอ้โห ไม่เป็นตำรวจ
ไปดูแอร์สีฟ้ากับสี
คนนี้ ไปกันเลย
สีเขียว
โอเคเดี๋ยวเล่นด้วยมานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่นะคะก็จะเป็นทาง
ไปมุมมุมนี้ ดูมุมนี้สิ
มุมเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เย็นไปแล้วค่ะ
โอ้น่าเย็นจัง
ที่นั่งสบายมากค่ะมีต้นไม้อยู่ทุกที่เลยนะคะสดชื่นมาก
สดชื่นจริง
ออกไปเล่นข้างนอกกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า
เหมือนเป็นของเก่าๆเลยอ่ะ ดูดิ
แล้วไปเล่นกัน
มีกระจกให้ดูบอกมาด้วย
พี่ พี่ วิ่งออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
ไปไปข้างนอกกัน
โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราออกไปเจอกัน
จะไปชมธรรมชาติกันก่อนนะครับ
ธรรมชาติ แล้วก็วิวต่างๆนะคะ
ไปดูกันเลย
ไป
หน้าร้านเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็จะดีมากเลยนะคะบรรยากาศ
อันนี้เป็นโซนอันนี้
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับน้องแฮมเมอร์แล้วนะคะ ก็ขอตัวแล้วนะ
น้องแฮมเมอร์แสนดื้อ
แล้วก็ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาสวัสดีกันนะคะ
ไหน
บ๊ายบา
บ๊ายบายกด
ย
subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อให้ไม่พลาดชมคลิป
ได้นะคะ ไม่ ไม่
ใหม่ๆของเรานะ
ต้องกดแบบนี้ตึ้งตึ้งตึ้ง